ยุ้ยค่ะ
แพ้ค่ะ
หยกค่ะ พบกับพวกเราในรายการสาระ
สาระห้านาที
สวัสดีค่ะ พบกับหมอเมย์กับรายการสาระ ห้า นาทีนะคะ ที่ ห้า นาทีอันมีค่าของเพื่อนๆนะคะ เราจะได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปที่เรามาคุยกัน วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการสอนเพื่อนๆทำ Hip Mobility นะคะ เพื่ออะไรอย่างไร แล้วไปชมกันค่ะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ มาดูว่า Hip Mobility มีไว้เพื่ออะไรจำเป็นหรือเปล่านะคะ เรื่อง Hip Mobility นะคะ เราจะแนะนำให้กับทุกๆคนที่ออกกำลังกายเพื่อเป็นการ warm up กล้ามเนื้อ warm up ข้อต่อ ให้ข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อรอบๆเนี่ยรู้ว่าเรากำลังจะเริ่มใช้งานคุณแล้วนะ แล้วก็คุณจะต้องเตรียมตัวให้อุ่นขึ้น เลือดต่างๆมาไหลเวียน เส้นเอ็นที่เรานั่งมาทั้งวันยึดนะคะ ตึงเพื่อให้มันคลายตัวออก แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บหรือว่าการ injury จากการวิ่งได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่ามีท่าแบบไหนบ้าง วันนี้หมอเมย์มีมาให้ทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ใน ห้า นาที ลองเพื่อนๆลองทำดูนะ เดี๋ยวทำตามไปด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ hip roll เพื่อนๆลองแบบนี้ค่ะ เริ่มจากการตั้งขาตั้งเข่าด้านหน้าด้านหลังวางเป็นลักษณะ องศา เริ่มที่ เก้าสิบ องศาก่อน เราค่อยๆกดน้ำหนักตัวลง น้ำหนักตัวกดลงไปด้านล่างนะคะ เพื่อยืด สะโพกด้านหน้านะคะ hip flexor ใครสะดวกที่จะยกขึ้นก็ได้ หรือจะวางไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ลักษณะของการออกกำลังคือการหมุนนะคะ หมุน หมุนให้เป็นวงกลม น้ำหนักเราจะต้องกดลงและยังคงหมุนไปเรื่อยๆ อ่า เพื่อนๆนับให้หน่อยว่าเท่าไหร่แล้ว เราจะทำประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ จะวน ทวนเข็มนาฬิกาสลับกับตามเข็มนาฬิกานะคะ ท่าที่สองนะคะก็คือ hamstring stretch หรือว่าจะใช้ half monkey pose เมื่อกี้เนี่ยเราทำ hip roll เสร็จใช่ไหมคะ ในทางด้านขาขาขาซ้าย เราก็ค่อยๆเหยียดก้นมาด้านหลัง stretch ตัวออกนะคะ ด้านขวาเพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อ hamstring นะคะ แล้วก็นับค้างไว้ นับในใจ นับออกเสียงแต่ที่สำคัญเพื่อนๆยังจะต้องหายใจต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่ากลั้นหายใจมันอาจจะเจ็บหรืออาจจะตึงนิดหน่อยหรืออาจจะหย่อน หย่อนโดยการยกตัวขึ้น สมมุติว่ากดลงมาแล้วตึงมากจนมันเจ็บ อาจจะหย่อน อาจจะขอโทษ หย่อนลงมาแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บนะคะ ก็ดันตัวขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเจ็บเกินไปนะคะ เพราะว่าท่านี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆกดแรงเกินอาจจะเกิดการ over stretch แล้วก็ hamstring บาดเจ็บได้นี่เรื่องยาวเลยเนาะ อ่ะแล้วก็จะสลับกันไปมาแบบนี้ค่ะ อาจจะทำสามรอบห้ารอบแล้วแต่สะดวกนะคะ อ่ะ ท่าที่สามหรือว่าท่าปัดน้ำฝนนะคะอ่ะเราก็จะนั่งแล้วก็ชันเข่าขึ้นมานะคะให้มันมีระยะ ระหว่างหัวเข่าถ้าใครอยู่ที่ mat โยคะอยู่แล้วก็เท้าอยู่ขอบ mat เลยนะแล้วก็จะพับขวา เปลี่ยนมาพับซ้ายอ่าพับขวา เปลี่ยนมาพับซ้ายหมุนไปเรื่อยๆพับปับไปมาแบบนี้ค่ะให้ครบสามสิบวินาทีนะคะ เป็นการเพิ่มพิสัยข้อต่อของการหมุนเข้าในและหมุนออกนอก internal แล้วก็ external rotation ของ hip นะคะ ท่าที่สี่เลยค่ะท่า hydrant hydrant เป็นการเพิ่มพิสัยข้อทางด้าน การกางสะโพกนะคะ เริ่มที่ท่า all four เหมือนเราจะเล่นโยคะ เสร็จก็ค่อยๆกางสะโพกออกนะคะ จะว่าไปก็คล้ายๆหมาฉี่นะว่าง่ายๆนะกางออก หุบเข้า อ่า ทำแบบนี้นะคะ สิบห้าวินาที อ่าแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง สิ่งที่ต้องระวังนะคะบางครั้งเวลาเรา กางขาออกแบบนี้เราจะทิ้งสะโพก โยมาอีกด้านหนึ่งพยายามเกร็งท้องเขม่าท้องเล็กน้อยเพื่อให้สะโพกหรือว่าเชิงกรานของเราไม่หนีไปมานะคะ สำหรับท่าสุดท้ายนะคะหรือท่า pigeon pigeon เป็นท่าที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อสะโพกได้ดีนะเราลองมาดูกันค่ะวางข้อเท้ากับหัวเข่านะคะในแนวเดียวกันแล้วก็ค่อยๆกดน้ำหนักตัวลงไปที่กลางลำตัว นะเราจะรู้สึกตึงที่บริเวณสะโพกข้างที่ขาเราไขว้อยู่ด้านหน้ากับจะรู้สึกตึงสะโพกด้านหน้าของขาข้างที่เราเหยียบไปด้านหลังนะคะ จะได้ทั้งสองส่วนแต่ว่าคนละมัดกัน แล้วก็สิบห้าวินาทีผ่านไปเราก็อาจจะเปลี่ยนข้างให้ได้ทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆลองไปฝึกทำดูค่ะเพราะ Hip Mobility เนี่ยสามารถลดอาการบาดเจ็บได้แล้วก็สามารถให้เพื่อนๆวิ่งนะคะได้ในระยะที่ เยอะขึ้นอย่างมีความสุขไม่บาดเจ็บนะคะห้าท่าในห้านาทีนะคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆลองไปฝึกทำดูแล้วก็พบกับรายการสาระห้านาทีห้านาทีที่จะนำความรู้มาให้เพื่อนๆได้ปฏิบัติได้ง่ายๆและพบกันใหม่ค่ะ